ปิดด่านเป็นเหตุหัวมันกองเต็มโกดัง เจ๊งแล้วกว่าหมื่นล้าน วอนไทยให้เปิดด่าน มาตรการปิดด่านที่เข้มงวดขึ้นของประเทศไทยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของกัมพูชา โดยเฉพาะภาคเกษตรกรรมที่กำลังสร้างความเสียหายอย่างประเมินค่าไม่ได้ ผลกระทบที่เห็นได้ชัดที่สุดคือหัวมันสำปะหลัง ที่ปัจจุบันกองพะเนินอยู่เต็มโกดังทั่วประเทศกัมพูชา เนื่องจากไม่สามารถส่งออกไปยังประเทศไทยซึ่งเป็นตลาดหลักได้ ส่งผลให้ราคาหัวมันสำปะหลังตกลงอย่างน่าใจหาย เกษตรกรกัมพูชากว่า สามแสน ครัวเรือนกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก สินค้าเกษตรอื่นๆ เช่นข้าวโพดและข้าว ก็ได้รับผลกระทบตามมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน
สุดท้าย เจ๊งสมใจบอยและอินฟูเขมรที่บอกว่าอยากให้ไทยปิดด่านแล้วบอกว่าใครจะเดือดร้อนกว่ากัน เพราะว่าอินฟูและหนุ่มบอยเขมรคิดว่าไทยจะส่งสินค้าออกไม่ได้ แล้วเขมรไม่ซื้อสินค้าไทย บอยเขมรและอินฟูเขมรคิดว่าไทยจะเป็นฝ่ายเดือดร้อนกว่าเขมร ล่าสุดตอนนี้เขมรมันสำปะหลังของเขมรเจ๊งไม่เป็นท่า พี พี เอฟ ซี เพราะว่าไทยปิดด่านนำออกไม่ได้ ไม่มีที่จะขาย ซื้อไปก็ผลิตเองไม่ได้ นี่นะนะเขาถึงว่าเวรกรรมจริงๆ พี พี เอฟ ซี กับสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวคือเก่าเนาะ พี พี เอฟ ซี มื้อนี้สะใจแฮงเพราะว่า อินฟูเขมรและหนุ่มบอยเขมรท้าทายอยากให้ประเทศไทยปิดด่าน เพราะคิดว่าคนจะซวยเป็นคนไทยและประเทศไทย ที่เพราะว่าที่เขาคิดว่าเขมรบ่ซื้อสินค้าไทยแล้ว คิดว่าไทยจะ บ่มี ประเทศที่นำหรือว่าส่งออกเนาะคิดว่าประเทศไทยจะเดือดร้อน แต่ผลสุดท้าย คำที่เขมรคิดไว้ เป็นตกไปอย่างเขมรเองไม่ว่าจะน้ำท่วม สินค้าส่งออกไม่ได้อย่างเช่นมันสำปะหลังตอนนี้ อั่งเต็มโกดังสุดท้ายเจ๊งไม่เป็นท่าปา พี พี เอฟ ซี น้องเดียจะพา พี พี เอฟ ซี ไปดูตอนที่เขมรอยากให้ไทยปิดด่าน แล้วมาดูกันทีหลังว่า ลานมันเขมรและชาวเกษตรกรเขมรจะเป็นยังไง โอ้โห น้องเดียได้ฟังแล้วรู้สึกสะใจแทนคนไทยจริงๆไป
สาธุ นะ สมัยบัดไอ้เวงเวงโดยมวด เนาะ เออ นะอย่าลืมนะเดี๋ยวมานับ เดี๋ยวมานับวันกัน นะ กี่เดือนดีอะฮะ เดือนหรือสองเดือนไม่มีใครอยากได้ของพวกมึงนะ เพราะฉะนั้น กูขอให้เป็นจริงนะขอให้มึงเนี่ยทำสำเร็จนะ
สำเร็จแน่นอนไม่ต้องขอ
ขอให้แบบ กดดันรัฐบาลของมึง สำเร็จนะ ไม่ต้องเปิดครับ
ไม่เปิดแน่นอนไอ้บอย
นะแล้วมาดูกันนะ มึงให้กี่เดือนนะ กูว่านะทางชาตินะพวกกูก็อยู่กันได้ กูว่านะ อย่าเพิ่งเปิดอ่ะดีดีสุดละนะอย่าเพิ่งเปิดเลยนะ กูไม่เห็นด้วยนะกูว่าน่าจะปิดสักปีสองปีนะหรือ ปิดตายแม่งไปเลยนะ เออ
เขมรจะไม่ตายกันหมดเหรอพี่พี
นะ
เอฟ ซี
ยังไงอะไม่มีขอทานนี่เดือดร้อนกันเลยเหรอฮะ ใช่ไหม พอขอทานอย่างพวกกูนี่ไม่ได้ไปซื้อของพวกมึงนี่คือ เดือดร้อนกันใช่ไหม ถ้าเดือดร้อนนะกูแนะเลยนะ ไปเอาเงินจากไอ้คนที่มันปากดีทั้งหลายนะไอ้คนที่มันชอบดูถูกคนประเทศกูนะ มึงก็ช่วยแบบ เอาเงินนะ ไปช่วยเหลือเขาด้วยนะ เออแล้วดานไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบนะพวกกูไม่รีบครับ
พวกเราไม่อยากเปิดด้านค่ะ ปิดถาวรเลยก็ได้ค่ะ
ปิดไปเลยปิดถาวรไปเลยกูไม่โง่แล้วที่พวกมึงบอกว่าคนไทยประชากรประชาชนอยู่ติดชายแดนเขาจะเดือดร้อนกันเรื่องของมึง
ค่ะ เออ
ก็เดือดร้อนก็เรื่องของมึงอืม
ใครเดือดร้อนกันแน่
บ้าเปล่า ใครอยากเปิดล่ะ
อืม
ใครอยากเปิด
อย่ามาขอร้องประเทศขอทานมึงบอกว่าอ้าว่ยอมรับเหรอว่าตัวเองเป็นขอทานแล้วมึงกูมึงว่ากูขอทานอ่ะแล้วมึงจะนำสินค้าเข้ามาประเทศกูทำไม
ใช อ่า
อ่ะมึงบอกว่าเป็นมิตรกันต้องทำมาหาค่ากินอ่าค่ากินเนี่ย
ขายค่ะขายกิน
ต้องนำสินค้าก็ต้องแลกเปลี่ยนบ้างเรื่องของมึงปิดถาวรไปเลย
อืมอ่ะ ปิดไปเลยกูไม่สน
ไปเลย ไม่สนไม่มีประเทศมึงคนเดียวก็พวกกูไปซื้อประเทศอื่น
เรามีเงิน
กูไปซื้อที่ไหนก็ได้ เพราะว่าเราเลือกได้เพราะเราเป็นลูกค้าไงลูกค้าคือพระเจ้ามีเงินไปซื้อที่ไหนก็ได
ลูกค้าแบบนี้ไม่มีใครตุ๊กตา
ก็ได้้
มึงอย่าเรียกร้องมาให้ประเทศก่อทานเปิดด่านให้ดีนะไม่ต้องเปิดอ่ะก็เห็นประชากรของมึงอ่ะบอกว่าไม่ต้องให้เปิดเพราะว่ามีนักการเมืองเขาอยากให้เปิดด่านเข้ามาอ่า
เปิดร้านให้ เออ เออฝั่งกัมพูชาเขาอยากจะให้เปิดไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องเปิดนะถามเขาก่อนถามฝั่งนี้ก่อนเขาจะให้เปิดไหมล่ะ
เออ ถามไหม เขาจะให้เปิดไหมกูไม่ให้เปิดมึงถามกูก่อนไหมล่ะเออประเทศมึงอ่ะไม่นำสินค้าเข้าประเทศกูอ่ะก็กูไม่ง้อ
อ่า อืม พูดอะไรเข้าข้างตัวเองเข้าข้างตัวเองว่าไม่ให้เปิดจะไม่เปิดจะไม่เปิดไม่ยอมให้เปิดอ้าวเหมือนฝั่งนี้ไปขอร้องฝั่งนู้นว่ะ
เออ เอ อ
ทำไม
นี่ลูกค้าไง
จ้า
ลูกค้าคือเลือกได้เราไปซื้อประเทศอื่นๆน่ะก็ได้ เราให้พวกมึงอ่ะให้พวกมันไปไอ้พวกที่ปากดีปากเก่งอยู่ในจอโทรศัพท์เนี่ยมันอยากพิมพ์ด่าพิมพ์ด่านี่นู่นนั่นพิมพ์ด่ารัฐบาลอ่ะเออ
อืม เออดีน่าได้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 
ไอ้พวกมันที่ช่วยซื้อดี
ช่วยกันซื้อกันกินกันไป
อ่า สินค้าที่เน่าเปื่อยที่ชายแดนอ่ะอ่า
เออ ให้อร่อยสุดๆผลไม้ผลไม้
เออ
หาฤดูกาลเหรอกินกันเอง
เออ กินกันเองไปเลย
อืมเป็นไง
เป็นไงอ่ะ
ตอนนี้
สรุปว่าไม่ต้องเปิดปิด
ประชาชนฝั่งนี้บอกว่า ไม่ซื้อค่ะไม่กินค่ะ
อืมอืม
อืมฝั่งนี้บอกไปประชาชนฝั่งนี้บอกด้วยบอกไปฝากบอกด้วยนะคะว่าไม่ซื้อ
อืม อืมแล้วฝากด้วยเด้ออย่าเปิด
ไม่เปิดแน่นอน แต่ที่สำคัญในปัจจุบันนี้ไทยไม่เคยเดือดร้อน แต่คนที่เดือดร้อนคือคนเขมรและกัมพูชาเนาะพี่พี เอฟ ซี สุดท้ายเดือดร้อนเจ๊งไม่เป็นท่า มาดูกันว่าสินค้าของเขมรก็คือมันสำปะหลังที่เมื่อก่อนส่ง นำเข้าประเทศไทย คนไทยรับซื้อเพราะว่าความสงสารความเห็นใจ แต่ณปัจจุบันนี้ไทยปิดด่านไม่เปิดสุดท้ายสินค้าของเขมรหรือว่ามันสำปะหลัง ฮุนเซนคิดหนักว่าจะนำออกที่ไหนดี
เกษตรเขมรทยอยระเบิด โดยเนื้อหาระบุว่าระเบิดเวลาลูกโตของกัมพูชาไม่ได้อยู่ที่ชายแดนหรือกองทัพ แต่อยู่ที่หัวมันสำปะหลังที่กองพะเนินเทินทึกเต็มโกดังทั่วประเทศ หลังไทยสั่งปิดด่านเข้มตามเกมชายแดนเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้เกษตรกรเขมรกว่า สามแสน ครัวเรือน ต้องนั่งกอดหัวมันร้องไห้ เพราะราคาตกวูบจาก สามร้อย ดอลลาร์เหลือแค่ เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อตัน
สำเร็จแน่นอนไม่ต้องห่วง
แบบไม่เหลือค่าแรงค่าน้ำมันรถไปส่งเจ้าหน้าที่เกษตรกัมพูชาออกมาโอดครวญว่านี่มันเหมือนเจอมรสุมซ้อนมรสุมเพราะมันสำปะหลังไม่ใช่สินค้าเดียวที่เจ๊ง
ไม่เปิดแน่นอนไอ้บอย
ข้าวโพดกับข้าวก็กำลังโดนผลจากการปิดด่านตามมา พูดง่ายๆคือรัฐบาลฮุนมาเนตกำลังเจอระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจจากผลผลิตทางการเกษตรที่จะทยอยออกมา มันสำปะหลังข้าวโพด ข้าวผลไม้และอื่นๆโดยมีการประมาณคร่าวๆว่ามูลค่าความเสียหาย
ไม่ตายกันหมดเหรอพี่พี่
สะสมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนสูงถึง เก้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท โดยมันสำปะหลังเสียหาย เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน ล้านบาท ผลไม้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาท และผัก เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท กัมพูชาเสียหายมากเนื่องจากพึ่งพาการส่งออกการเกษตรไปไทยสูงไทยเป็นตลาดหลัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากปิดด่านต่อเนื่อง จี ดี พี จะร่วง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ จากภาคเกษตรที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของชนบท ภาคเกษตรจ้างงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร สี่ ล้านคน และหากยืดเยื้ออาจนำไปสู่วิกฤตอาหารและหนี้สินเกษตรกรเพิ่มถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลกัมพูชาเร่งหาทางออก โดยเจรจาส่งออกเพิ่มไปเวียดนามและจีน เช่น มันสำปะหลัง สามแสน ตัน ผ่าน Global Ecological Rice
ไทยเดือดร้อนกันแน่
แต่ติดปัญหามาตรฐานนำเข้าเข้มงวด และต้นทุนขนส่งสูงถึง สาม เท่า นักวิเคราะห์เตือนว่าการหาตลาดใหม่ไม่ทันสินค้าสดที่เน่าเสียง่าย ทางที่ง่ายที่สุดก็คือต้องเร่งเจรจาเปิดด่าน ผ่าน เจ บี ซี มิเช่นนั้นจะกระทบหนักสรุปชัดๆ ระเบิดเวลาลูกนี้ไม่ใช่แค่ระเบิดการเมือง แต่เป็นระเบิดหนี้ครัวเรือนกับความอดอยากของคนกัมพูชา คำถามคือฮุนมาเนตจะกู้สถานการณ์ทันไหม หรือจะปล่อยให้มันระเบิดตู้มใส่รัฐบาลตัวเอง หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเช่น
ลูกค้าแบบนี้
นี่แหละคือเหตุผล
คนเดือดร้อนคือเขมรไม่ใช่ไทย อย่ามาคิดว่าคนไทยจะเดือดร้อน เพราะคนไทยเป็นประเทศที่พัฒนามานานแล้ว สุดท้ายคำอ้อนวอน คำขอร้องของบอยเขมรกลายเป็นจริง คนที่เดือดร้อนกลับเป็นเขมรไม่ใช่คนไทย ฟังแล้วเป็นยังไงพี่พี เอฟ ซี เจ๊งไม่เป็นท่า สุดท้าย ไม่นานจะกลับมาอ้อนวอนประเทศไทย ไม่นานจะกลับมาอ้อนวอนขอให้ไทยเปิดด่าน อินฟลูเขมรสองผัวเมีย และบอยเขมรเก่งนะเก่งนะ ท้าทายคนไทยบอกว่าให้ปิดเลย ปิดเลยยิ่งดี น้องเดียอยากให้คนไทยปิดเลย อยากรู้ว่าเขมรจะเก่งไล่อีกนานสักแค่ไหน เพราะคำพูดคำจาเนี่ยโอ้โห ไม่ง้อเลย บอกได้เลยว่าไม่มีเขมรประเทศเดียวไม่ง้อคนไทย คนไทยไม่แคร์ บอกได้เลยว่าไม่แคร์ ที่บอกว่าลูกค้าคือพระเจ้า โอ้โห ลูกค้าคือพระเจ้าก็จริง แต่มีลูกค้าเหี้ยๆแบบนี้คนไทยไม่ต้องการ และที่สำคัญ ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวมีประเทศที่ส่งออกหลายร้อยประเทศโดยไม่ง้อประเทศเขมรแค่ประเทศเดียวแน่นอน อ่ะคลิปวิดีโอนี้ พี พี เอฟ ซี มีความคิดแนวใดก็สามารถมิ่นเข้ามาไล่เด้อหรือว่าคำใดที่น้องเดียเว้าผิดไปถึง พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยน้องเดียกราบขอโทษขออภัยนำเด้อก็ฝากพี่ๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองนำน้องเดียนำเด้อแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย ด้วยฮักจากใจสาวลาวคนนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีบ๊ายบาย